ตัวแปรงล้างแผงนะครับ มาดูนะครับว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เป็นชุดมอเตอร์นะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สองตัวก็จะกินไฟอยู่ประมาณ ห้าถึงหก แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ก็ควรเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าแบตเตอรี่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ใช้ step down นะครับ ปรับแรงดันไฟให้อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าความเร็วเร็วเกินเราก็สามารถใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ในการปรับความเร็วรอบ เพราะมันจะไม่ค่อยสูญเสียแรงบิดนะครับ นี่ งานนี้ machine ที่ประเทศไทยนะครับ ออกแบบโดยคนไทย machine ที่ประเทศไทยนะครับ แปรงก็จะเป็นแปรงนี่ แปรงพิเศษของแปรงก็คือเราเย็บด้วยมือนะครับ เย็บด้วยมือ ขนาด สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สายน้ำ สิบ เมตร สายไฟ สิบ เมตรนะครับ ราคาไม่แพงครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท สะดวกสะอาดรวดเร็วสบายนะครับ ออปชันก็จะมีพวกด้ามครับ สี่จุดห้า เมตรนะครับ บากรูให้เรียบร้อยนะครับ ไปร้อยท่อกับร้อยสายไฟได้เลยแบบนี้เลยครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทถูกที่สุดในประเทศไทย และคนไทยเป็นคนออกแบบเองครับผม